อ่าเช้านี้นะคะเรายังอยู่กันที่เคปพันวานะคะ จังหวัดภูเก็ตค่ะทานข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้ว เห็นชุดนี้ก็ต้องรู้แล้วใช่ไหมว่าเรากำลังจะทำอะไรกัน
ทำอะไรทำอะไร
ก่อนว่ายน้
ว่ายน้ำเหรอสระว่ายน้ำที่นี่สวยไหม
สวยมาก
อ่าไหนเราไปดูเลยไปเลย
ำฝนตกฝนต้ก
โอ โอ้โห
ฝนตกจริงๆด้วย
จริงเหรอ
แต่ไม่เป็นไร
จริงเหรอ
ฝนจะ
<laughs> ยังไม่ตกมั้ง
ตก ฝนตก
เงว
ว่ายน้ำกลางฝนได้ไหม
ว่ายน้ำกลางฝนได้ไหมเอางั้นเหรอ ไม่ดีมั้งเดี๋ยวไม่สบายจะสอบแล้ว
ไปเล่นน้ำรอตรงนู้นก่อนไปเล่นน้ำที่ที่อ่าง
ไปเล่นที่ระเบียงรอก่อน
โอเคไหม
ไม่เอา
เล่นที่อ่างรอก่อนแล้วฝนหยุดก็ลงมาเลยตัวก็เปียกอยู่แล้ว
เนี่ยมันตกหนักแล้ว
อืม ไม่ได้หรอก
ยืนรอได้ไหม
ยืนรอไม่ได้
ยืนรออ่ะสู้ไปเล่นข้างบนดีกว่า
เกสฝน แล้วเดี๋ยวค่อยลง
เออเสียเวลา
โอ้ แล้วหนูจะกระดึบลงมาทำไมเนี่ย
เอ้าใครจะรู้ว่าฝนตกล่ะ
ต้องกระดึบขึ้นไปยังไงก็ต้องกระดึบ
เงว
ไปไปดีกว่าไปเล่นที่ Jaguzi นะห้อง
โอเคโอเค
ไม่เอา เอาสาวไว้
โอ้ยฝนตกคนเล่นสระว่าย้น้ำเลย
โอ แต่ไม่เป็นไรนะเราทำอะไรอยู่ทำอะไรอยู่คะ
แช่ Jaguzi ค่ะ
อ๋อ Jaguzi แล้ว Jaguzi อยู่ริมริมระเบียงห้องเลยเหรอ
เนี่ยคือห้องนอนเรา
อ๋อนี่ห้องนอนอยู่นี่นะโอ้ เป็นไงเป็นไงเด็กๆเป็นไง
สบายไหม
สนุกมาก
สนุกมากเลย
สบายมากเลย
เมื่อกี้นางเงือกเป็นไง
นางเงือกเฟลค่ะนางเงือกเฟล
ฮะ นางเงือกเป็นไง
เสียดายเลย
เสียดายเมื่อกี้หนูเปลี่ยนชุดแล้วอุตส่าห์กระดึ๊บไปถึง
อืม
นางเงือกอารมณ์
เดินเดินยากไหมเดินยากไหม เดินยากเหรอ
นางเงือกอารมณ์บอดจอยเลย
อ๋อ สบายกันเลยนะโอ้โห
เอาคนนั้น
นี่เราตีฟองด้วยนะตีฟองเหรอ
ใช่ ฟองแบบว่าไม่ฟอดเท่าเมื่อวานนะแต่ก็โอเค
อืม
สบายมากเลยแช่น้ำอุ่นๆ
กายทำอะไรครับกาย
ตักคอ
ตักฟอง
ตักฟองเหรออืม
หาดูนี่นะ
ดูไหนอุ้ยเอ้าอะไรอะเอาใหม่สิ ฮะทำไง
ทำหน่อยนะต้อง
อุ้ยอุ้ยเฮ้ยได้ไงอ่ะ
เอาใหม่เอาใหม่
อ้าวเอาใหม่อ่ะ
ต้องเอาลมออกให้หมดก่อน
อุ้ยเฮ้ยน้ำพุเหรอ
ใช
กายอ่ะ
ฮะ
่
กายทำอะไรได้กายนี่ไงน้ำพุ
อ่า
เอ๊ะ
กลิ่นแบบว่าหอมมากอะ
กลิ่นหอมมากเลยเหรอ
หอมมากเลยพอหนูว่ามันตกแล้ว
ป๊าป๊าลงมาแช่ด้วยกันไหม
ป้าป้าแช่แล้วใครจะถ่ายอ่ะ ฮะ
ป๊าป๊าลงมาแล้วน้ำล้นแน่ๆเลย
อ้าวตายงั้นพูดอย่างนี้ก็แปลว่าป้าอ้วนอ่ะสิ
ใช่สิ
อ้าวเหรอ <laughs> วิวตรงนี้นะให้ดูให้ดูโอ้เหมาะเล่นน้ำไปนะเล่นสระว่ายน้ำไปมีวิวทะเลด้วยนะแต่ว่าทะเลฝนตก
ใช่ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรารอฝนหยุดนะเราต้องลงไปเล่นสระข้างล่างให้ได้เลย
เออ โอเคโอเค รอก่อนเนาะอ่าอ่ะตอนนี้ก็เล่นฟองไปก่อน
คือสระ อ่างแช่น้ำ Jaguzi ที่น นี่นะมีแบบว่านวดตัวด้วย
เออมีฟองใช่ป่ะ
นี่นะพุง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 ออกมานั่งพิงนะโหนวดหลังสบายอุราเลย
เออสบายเลย
สบายไหมคะ
นุ่มตาย ภูเขาไฟระเบิด
เนี่ย อุ้ย
ฟองเต็มเลยป๊าป๊าดูสิ
อุ้ย
มาทำเป็นหมวกให้กายหน่อยสิ
ไม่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 
อีกแล้วเออ
ไม่ไม่ภูเขาไฟระเบิด
ป๊าทำให้เจ๊
ไม่เอา
อ่าทำไม
เอาทำไมอ่ะทุกทีก็ทำ
เก็บของไปเล่นน้ำ
เดี๋ยวผมไม่เล่นน้ำโถ
โอ้ยเดี๋ยวก็เปียกอยู่ดีแหละไว้เว้นน้ำอ่ะเออ
โถเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยตรงนี้มันดีมากแป๊บนึงนะเดี๋ยวตั้งพลังให้มัน นี่แหละนี่ มาแป๊บนึงนะปุยปุย
ไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้เรื่อง
กายมีหมวกแล้วเหรอโอ้
ไม่เอา
เออ
ไม่เอา
อ้าว
เอาเอา
ไม่เอาไม่
เฮ้ย
ไม่เจ๊เจ๊ลาให้
เออ
เจ๊ก็มีมองระเบิด
หนูบอกว่าหนูจะเก็บผมไว้ไง
เก็บผมไว้เล่นสระว่ายน้ำ
มันเลยโอ้โหเด็กๆมันเลยมันสนุกไหมกายสนุกไหม
เก็บทำไมเนี่ยฮะ
ฮะ
โอ้ยใส่หัวเอาน้ำใส่หัวตัวเองเหรอ อ่ะเอามาช่วยเอา
โอ้ย
อย่าแกล้งอย่างนี้ อย่าแกล้งออกมาอย่างนี้
เออเมื่อกี้แกล้งคนอื่นดีนัก
อ่ะตอง
เอ้ย เอ้ย มีอุปกรณ์พ่นน้ำด้วยโอ้ ระวังฟองเข้าตานะระวังฟองเข้าตานะ โอ้สนุกจังเลยอ่ะเท่านี้ดีกว่า bye bye เพื่อนๆแล้ว
บ๊ายบาย
bye bye มองกล้องด้วยสิ bye bye
ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะบ๊ายบาย